ต่อไปก็การเอาลูกปืนออกจากแกนพัดลมเพดานนะครับ บางคนก็สงสัยใช่ไหมว่าเอาออกอย่างไรครับ บางคนก็เอาตัวดูดมาดูดบ้าง จริง ๆ แล้วไม่ต้องครับ ไม่ต้องใช้ตัวดูดนะครับ ใช้แค่ไขควงครับ นี่นะครับ ผมจะสาธิตให้ดูนะครับ แต่ก่อนแต่นี้ผมก็มาตอกไปนิดหนึ่งแล้วนี่ ให้สังเกตด้านล่างด้านนี้นะครับ มันจะมีกิ๊บอยู่ตัวครับ ป้องกันไม่ให้ลูกปลายมันก้าวไปชิดขดลวดมากเกินไปครับ และตอนเอาออกก็บางคนก็จะดูดใช่ไหมการดูดมันดูดยากใช่ไหมนี่มันจะเป็นรูแบบนี้ใช่ไหมครับ มันดูดยาก ก็วิธีก็เขาออกแบบไว้ให้แล้วนี่ มันจะมีรูอยู่ด้านบนใช่ไหมนี่เห็นไหมรูด้านบน ผมแย่ไอ้ไขควงก็แล้วต่อไปก็เราก็ สอดไขควงเข้ามานะครับ นี่ครับ นี่เห็นไหม ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านี่นะ เห็นแล้วใช่ไหมนี่จุดนี้ จุดนี้ แล้วเราก็เคาะครับ เคาะไขควงนะครับ นี่ครับมันใต้ดีไขควงต้องเล็กกว่านี้ แต่นี่ผมมันก็ได้ครับนี่เคาะไขควงจุดนี้แล้วต่อไปก็มันมีอยู่อีกหนึ่งด้านนะครับ รูนี่ครับ มีอีกหนึ่งด้านเราก็เคาะอีกนะครับ นี่ผมจะส่องให้ดูนะ มันต่อได้นิดเดียวครับ นี่ครับ มันไขควงตัวนี้มัน ใหญ่ไปใหญ่ไปหน่อยนี่ครับ แล้วก็เคาะครับ มันก็จะออกอย่างง่ายได้แล้วครับ ว่าตอนสวนกลับ ตอนสวมกลับหรือใส่กลับมันก็ไม่ยากครับ มันยากอยู่ที่ตอนเอาออกนี่แหละครับ นี่นะครับ สังเกตนะครับ ต่อไปผมก็ถือตัวจับถ่ายคลิปก็ ผมจะเริ่มถอดแล้วครับ